นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลิสิกขามาที่หน้า สามร้อยสิบเก้า วันนี้มาเรียนภาวะตัทธิตกันนะครับ ในภาวะตัทธิตนะครับ มีปัจจัยหกตัวคือ ตตะ นยะ ตตนะ ตานะกันนะครับ ใช้แทนความหมายของภาวะศัพท์ ซึ่งแปลว่าความเป็น ลงหลังฉัฏฐีวิภัตตินะครับ ลงหลังบทฉัฏฐีวิภัตติ เอามาดูในแต่ละปัจจัยกันเลยนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งก่อน ตตะปัจจัย ตตะปัจจัยสำเร็จรูปเป็นนปุงสกลิงนะ เมื่อสำเร็จรูปแล้วใช้เป็นนปุงสกลิงนะครับ อุทาหรณ์เช่นนะวิเคราะห์ว่า จันทัสสะภาโว จันทัตตัง จันทัสสะภาโว เป็นรูปวิเคราะห์นะจันทัตตัง เป็นรูปสำเร็จนะครับ ซึ่งมาจากคำว่าจันทะ แล้วก็ตตะปัจจัย ตตะปัจจัยนี้ใช้แทนคำว่าภาวะศัพท์นะแทนที่จะถ้าเป็นสมาสก็จะเป็นจันทภาโวนะครับ แต่แทนที่จะเป็นจันทภาโวก็เป็นจันทัตตังแทนนะตตะปัจจัยใช้แทนภาวะศัพท์นะครับ ฉะนั้นจันทัตตังก็แปลว่าความเป็นแห่งพระจันทร์ ชื่อว่าจันทัตตะนะความเป็นพระจันทร์นะครับ ความเป็นแห่งพระจันทร์ ต่อมานะทีนี้มาดูมนุษย์สัตตังนะครับ มนุษย์สัตตังก็มาจากคำว่ามนุษย์สะแล้วก็ตตะปัจจัย ความเป็นแห่งมนุษย์นะก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ไม่ยากนะ เอาคำว่ามนุษย์สะเนี่ยมาลงมาลงฉัฏฐีวิภัตตินะครับทีนี้ลองวิเคราะห์ดูนะครับ มนุษย์สะนะครับ มนุษย์สัตตังนะก็เป็นมนุษย์สัสสะนะครับ มนุษย์สัสสะภาโว มนุษย์สัตตังนะครับ ความเป็นแห่งมนุษย์ ต่อไป ปัณฑิตทันดิตตัง ความเป็นแห่งบุคคลผู้มีไม้เท้า ทันดิตตังนะครับ ก็เป็นทันดิ ทันดิสะภาโว ทันดิตตังนะมาจากคำว่าทันดีนะทันดีแปลว่าผู้มีไม้เท้า ลงตตะปัจจัยรัสสะอีเป็นอีด้วยนะครับก็เป็น ทันดิตตัง เนี่ยความเป็นแห่งบุคคลผู้มีไม้เท้า ต่อมานีรัตตังความเป็นแห่งของเขียว นีรัตตังก็นี รัสสะ ภาโว นีรัตตัง ต่อมานะครับยาจกัตตัง ความเป็นแห่งบุคคลผู้ขอ ยาจะกัสสะ ภาโว ยาจะกัตตัง ความเป็นแห่งบุคคลผู้ขอ นะครับ อ่ะต่อมาตตนะปัจจัยนะครับตตนะปัจจัยสำเร็จ สำเร็จแล้วเป็นนปุงสกลิง อ่าเช่น ปุถุชนัสสะภาโว ปุถุชนัตตนัง ตรงนี้ก็เป็นตตนะปัจจัยใช้แทนภาวะศัพท์นะครับความเป็นแห่งปุถุชน ชื่อว่าปุถุชนตนะ ความเป็นแห่งปุถุชนนะครับ ทีนี้ตัวอย่างที่ให้มานะครับเวทนตนังความเป็นแห่งเวทนา ความเป็นแห่งเวทนา เวทนตนะ เวทนาก็เป็นอิทธิลิงนะครับฉะนั้นก็ต้อง วิเคราะห์เป็นอิทธิลิงเป็นเวทนายะ เวทนายะภาโว เวท นัตตนัง ความเป็นแห่งเวทนา ต่อไปชายัตตนังความเป็นแห่งภริยา ชายะนะเป็นอิทธิลิงนะครับ มาจากชายานะ ชายายะ ภาโว ชายตนัง ศัพท์เดิมคือชายานะครับแล้วก็ลงตตนะปัจจัย นะแต่ว่ารัสอาเป็นอานะครับ ก็เลยเป็นชายตนัง ความเป็นแห่งภริยา ต่อมานะครับตาปัจจัย สำเร็จแล้วเป็นอิทธิลิงนะสำเร็จแล้วเป็นอิทธิลิงนะครับสำหรับตาปัจจัย อุทาหรณ์เช่นมนุสสะภาโวมนุสตาความเป็นแห่งมนุษย์ชื่อว่ามนุสตา ความเป็นมนุษย์นะครับ ความเป็นแห่งมนุษย์ชื่อว่ามนุสตา ตรงนี้นะครับ ก็คือมาจากคำว่ามนุษย์สะแล้วก็ตาปัจจัยใช้แทนภาวะศัพท์นะครับ ก็เอาตาปัจจัยมาต่อท้ายก็เป็นมนุสตา ความเป็นแห่งมนุษย์ ต่อมานีละตาความเป็นแห่งของเขียว ความเป็นแห่งของเขียวนะครับนีละตา ก็เป็น นีลัสสะภาโว นีลัตตาอ่าไม่ใช่ นีละตานะครับความเป็นแห่งของเขียว ยาจกะตา ความเป็นแห่งบุคคลผู้ขอ ความเป็นคนขอนะครับ ยาจะกัสสะ ภาโว ยาจะกะตา ความเป็นแห่งคนขอต่อไปความเป็นแห่งบุคคลผู้มีไม้เท้า ความเป็นคนมีไม้เท้านะครับ ทัน ดิสะ ภาโว ทันดิตา มาจากคำว่าทันดีนะครับทันดี ในเพราะตาปัจจัยก็รัสอีเป็นอีเป็นทันดิตา ต่อมากตัญญุตาความเป็นแห่งคนกตัญญู ความเป็นคนกตัญญูนะครับ ก็เป็นกตัญ กตัญยุสะภาโวกตัญ คำว่ากตัญยุสะเนี่ยศัพท์เดิมคือกตัญญูนะครับลงตาปัจจัยในเพราะตาปัจจัยรัสอูเป็นอุนะครับจึงเป็นกตัญญูตา ความเป็นคนกตัญญูนะครับ ต่อมาสัพพัญญุตา ความเป็นแห่งบุคคลผู้รู้สิ่งทั้งปวง นะ ความเป็นแห่งบุคคลผู้รู้สิ่งทั้งปวงคือ ความเป็นบุคคลที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสัพพัญ ยุสะ ภาโว สัพพัญญุตา นะครับสัพพัญญุสะภาโวสัพพัญญุตา ต่อมานะครับเป็นณปัจจัย ต่อมาเป็นณปัจจัยณปัจจัยสำเร็จแล้วเป็นณปุงสกลิงนะครับ ให้ลบณและวุฒิ รัสสระของพยัญชนะต้น ของบทที่ไม่มีสังโยคด้วย นะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ จะอธิบายให้ฟังอีกครั้ง ดูนะครับ วิสมัสสะภาโวเวสมัง นะคำว่าเวสมังเนี่ยมาจากคำว่าวิสมะแล้วก็ลงณปัจจัยนะครับ แล้วไปเป็นเวสมังได้ไง ความเป็นแห่งวัตถุอันไม่เสมอนะครับ วิสมะแปลว่าไม่เสมอนะครับ วิสมะเนี่ยไม่เสมอ วิสมัสสะก็เอามาลงเป็นฉัตถิวิภัตติภาโว นะ ทีนี้รูปสำเร็จนะครับวิสมะ นะบวกณปัจจัยนะครับบวกณปัจจัย มาดู วิสมะแล้วก็ลงณปัจจัยนะครับ ลบณนะลบพยัญชนะณออกไปนะครับก็จะเหลือสระอะ อืม นะ ลบณออกไปก็จะเหลือสระอะนะครับแล้ว วุธิอิที่วิตรงนี้เป็น เอ นะเนี่ยเขาบอกว่าวุธิรัสสระ ก็คือ ทำให้รัสสระของพยัญชนะต้นของบทเนี่ย ซึ่งไม่มีสังโยคนะครับก็คือไม่มีตัวสะกดเนี่ย จากอะจะกลายเป็นอานะครับอะเป็นอาอิเป็นเอ แล้วก็อุจะเป็นโอ นะครับตรงนี้ก็ จากวิ เนี่ยเห็นไหมครับ สระของพยัญชนะต้นศัพท์นะวุธิอิเป็น เอ ต้องไม่มีสังโยคคือต้องไม่มีตัวสะกดนะครับถ้ามีตัวสะกดทำไม่ได้นะครับ นี่ก็วุธิอิเป็น เอ นั้น จึงมีรูปเป็นเวสมะ นะแล้วก็อะ ทีนี้ก็เอามาประกอบกันนะครับ ก็ลบสระอะที่มอม้าออกไป นะแล้วก็พอลบสระอะที่มอม้าแล้วก็นำมอม้ามาประกอบกับสระอะข้างหลังจึงมีรูปเป็น เวสมะ นะพอได้รูปเวสมะปุ๊บ ลงสีวิพัฒน์นะครับแปลงสีวิพัฒน์เป็นอัง นะแปลงสีวิพัฒน์เป็นอังแล้วก็ ลบสระอะข้างหน้าอีกเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบกันจึงมีรูปเป็น เวสมัง นะครับ แปลงสีเป็นอังนะครับ แล้วก็ลบสระอะที่มะแล้วก็ประกอบกันก็เป็นเวสมัง แปลว่า ความเป็นแห่งวัตถุอันไม่เสมอ นะครับ ต่อมาอันที่สอง ต่อมาข้อที่สองนะครับ สุ จิสสภาโวโสจัง สุ จิสสภาโว โสจังเป็นโสจังได้ไงนะครับก็มาจากคำว่าสุจิลงณปัจจัยนะแล้วก็ ลบ อานะอนุพันธ์ออกไปนะครับ ก็จะเหลือสระอะนะพอเหลือสระอะเสร็จทำไงต่อ ก็วุธิอุ อุเป็นโอนะครับจากสุจิก็เป็นโสจิ นะวุธิอุเป็นโอ นะแล้วก็เพราะสระอะหลังลบสระอิข้างหน้าจึงเป็นโสจะแล้วก็ลงอะอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแล้วก็ประกอบกันก็จะเป็น โสจะ นะ ลบสระอิแล้วก็นำจะมาประกอบกับสระอะหลังก็จะเป็นโสจะพอได้โสจะปุ๊บลงสีวิพัฒน์แปลงสีวิพัฒน์เป็น อัง นะแล้วก็ ลบสระอะที่ จะนะครับลบสระอะที่จะแล้วก็ประกอบกับสระอะของอังตรงนี้นะครับก็จะมีรูปเป็นโสจัง อืม นะ ก็ สุจิสสะภาโวโสจังนะครับแปลว่าความเป็นแห่งวัตถุอันสะอาด นะครับความเป็นแห่งวัตถุอันสะอาด สุจิแปลว่าสะอาดนะครับ ต่อมาครุโนภาโว คาระโว ความเป็นแห่งครูนะครับ มีรูปสำเร็จเป็นคาระโวได้ไง นะ ความเป็นแห่งครู ก็ มาจากคำว่าครุ นะครับคำว่าครุแล้วก็ลงณปัจจัยเข้ามานะลบณอนุพันธ์นะครับวิธีแรกคือลบณอนุพันธ์ก็จะเหลือสระอะอยู่ แล้วก็ วุฒิอะเป็นอาวุฒิอะเป็นอาตรงคะนะครับก็จะเป็นคารุ นะคารุแล้วก็อะ อ่าแล้วทำไงต่อ ก็แปลงอุนะเพราะสระอะข้างหลังนะครับแปลงอุที่รุเนี่ยนะครับ เป็นอวะ นะเป็นอวะ นะเอาอุเป็นอวะอย่างเงี้ยนะครับ นะประกอบกันมันก็เลยมีรูปเป็นคารวะ ไม่ใช่เอาอุเป็นวะนะครับเอาอุเป็นอวะ นะเป็นแบบนี้เป็นอวะ นะแล้วก็ แล้วก็ประกอบกันนะครับก็จะเป็นคารวะอย่างเงี้ยนะ ก็จะได้รูปว่าคารวะ แล้วก็สระอะของณปัจจัยก็ยังอยู่นะครับ พอได้คำว่าคารวะแล้วก็อะแล้วก็ ลบสระอะที่วะเนี่ยแล้วก็ประกอบกันนะครับ ก็จะได้รูปว่าคารวะแล้วก็ลงสีแปลงสีเป็น โอนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็น เป็นปุงลิงนะครับรูปสำเร็จเป็นปุงลิง ตรงนี้บอกว่าเป็นนปุงสกลิงคือผู้โดยส่วนมากนะครับแต่สำหรับศัพท์นี้เป็น ปุงลิงนะคารโว ได้แล้วนะครับความเป็นแห่งครูชื่อว่าคารวะ ซึ่งเราแปลว่าความเคารพนะครับ ต่อมาอุชุโนภาโว อัจฉวัง นะครับ อุชุโนภาโวอัจฉวังความเป็นแห่ง คนผู้ซื่อตรง นะความเป็นแห่งบุคคลผู้ซื่อตรงนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เขียนไว้นะครับวิธีทำตัวรูปเนี่ย อุชุลงนะนะครับแล้วก็มุทุอ่าตัวนี้อีกศัพท์หนึ่ง ลบนะอนุพันธ์แปลงอุตัวหน้าเป็นอะ แปลงอุตัวหลังเป็นอวะนะครับ ฉะนั้นเราก็มาดู มาดูกัน เป็น อุชุโนภาโว อุชุนะครับ อุชุ แล้วก็ลงณปัจจัย ลบณอนุพันธ์นะครับ ลบณอนุพันธ์ก็จะเหลือสระอะ แล้วก็เขาบอกว่าแปลงอุ อุตัวหน้านะ แปลงอุตัวหน้าเป็นอะนะครับ ก็จะเป็นอะ อะชุ นะแล้วก็อะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อืม แล้วก็ซ้อนชะเข้ามานะครับ ก็เป็นอัจชุ แล้วก็อะ แล้วก็แปลงอุที่ชะเป็นอะวะนะครับ เป็นอะวะ จึงได้รูปเป็นอัชวะ แล้วก็อะอย่างเงี้ยนะ ต่อมาก็ลบสระอะที่วะออกไปนะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นำวะมาประกอบกับสระหลัง ก็จะเป็นอัชวะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงสีวิพัฒน์แปลงสีวิพัฒน์เป็นอัง จึงมีรูปเป็นอัชวังนะครับ ทีนี้ก็สำเร็จไปสำหรับอัชวะ แปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้ซื่อซื่อตรงนะ ความซื่อตรงนั่นเองนะครับคำว่าอัชวัง อุชุก็คือคนซื่อตรง แต่อัชวังก็คือความซื่อตรง ต่อมามุทุโนภาโวมัทวัง ความเป็นแห่งคนผู้อ่อนโยน ความเป็นแห่งบุคคลผู้อ่อนโยน ก็คือความอ่อนโยนนะครับ มัทวะเนี่ยความอ่อนโยน ก็มาจากคำว่ามุทุนะมุทุแล้วก็ณปัจจัยนะครับ ลบอ่าไม่ใช่ลบนะครับ ก็คือแปลงอุเป็นอะนะแปลงอุที่มุเป็นอะนะครับ ก็เป็นอ่าลบณก่อนลืมไป มุทุแล้วก็ลบณอนุพันธ์ก็จะเหลือสระอะอยู่นะครับ แล้วก็แปลงอุเป็นอะก็เลยเป็นมะทุแล้วก็อะซ้อนทะเข้ามาตัวหนึ่งนะ ก็เป็นมัทธุแล้วก็อะแปลงอุที่มัทธุที่ทุเป็นอวะ ก็เป็นมัทวะ แล้วก็อะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลบสระอะที่วะอย่างเงี้ยแล้วก็ประกอบกันนะครับ ก็จะเป็นมัทวะในรูปมัทวะ แล้วก็นำไปลงวิภัตตินะครับ มัทวะแปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้อ่อนโยน ต่อมากุมารสภาโวโกมารัง ความเป็นแห่งกุมารนะคำว่ากุมารแปลว่าเด็กนะครับ ส่วนโกมารังก็แปลว่าความเป็นเด็กนะโกมารัง ความเป็นเด็กนะครับ ซึ่งมาจากคำว่ากุมาระ กุมาระลงณปัจจัยนะครับ กุมาระ ลบณอนุพันธ์ก็จะเหลือสระอะนะครับ วุฒิอุเป็นโอก็จะเป็นโกมาระ แล้วก็อะ แล้วก็โกมาระลบสระอะที่ระออก นะครับ เมื่อลบออกแล้วก็ประกอบกันจึงมีรูปเป็น โกมา ระ แล้วก็ลงสีวิพัฒน์แปลงสีเป็นอังเป็นโกมารังนะครับ ต่อมา คำสุดท้ายของณปัจจัยยุวสภาโวโยพนัง ความเป็นแห่งคนหนุ่มนะครับ ชื่อว่า โยพนะความเป็นแห่งคนหนุ่ม ตรงนี้จะมีการลงณอาคมด้วยนะ มาดูนะครับโยพนัง <coughs> มาจาก <coughs> มาจากคำว่ายุวะ แล้วก็ลงณปัจจัยนะครับ ลงณปัจจัยเพราะณปัจจัย ลบณอนุพันธ์ก่อนก็จะเหลือสระนะครับ วุฒิอุเป็นโอก็จะเป็นโยวะ แล้วก็อะ อ่า ลงณอาคม นะครับลงณอาคมก็จะเป็นโยวนะ แล้วก็อะนะครับ ซ้อนวะเข้ามาตัวหนึ่ง ซ้อนวะเข้ามาตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น แบบนี้ ซ้อนวะหน้าวอแหวนนะครับ พอซ้อนแล้วก็แปลงวะวะเป็นพะพะ เนี่ย แปลงวะวะเป็นพะพะนะครับ อืม อ๋อลืมไปเดี๋ยวใหม่ สำหรับณอาคมก็ไม่ได้พาสระมาด้วยนะครับ โย แล้วก็ เดี๋ยว อ่าตรงนี้นะครับ ก็คือ วุฒิอุเป็นโอนะครับวุฒิอุเป็นโอ แล้วก็ โยวะ นะ ลงณอาคมเข้ามานะครับลงณอาคมเข้ามา ซ้อนวะเข้ามาตัวหนึ่ง อ่าซ้อนวะเข้ามาตัวหนึ่งแล้วก็แปลงวะวะเป็นพะพะ แปลงวะวะเป็นพะพะ นะครับ อ่าเมื่อได้อย่างนี้เสร็จก็ประกอบกันนะครับก็จะเป็น โยพนะ นำนะมาประกอบกับสระก็จะเป็นโยพนะ แล้วก็ลงสิวิพัฒน์นะครับแปลงสิเป็นอังประกอบกันก็จะเป็นโยพนัง เรียกว่าความเป็นหนุ่มสาวนะครับความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ใช้คำว่าโยพนะนะ อ่าวันนี้ก็เรียนไปหลายปัจจัยนะครับเนี่ย สี่นะ ตตะ ตตนะ ตานะนะเรียนไปสี่ปัจจัยเหลืออีกสองปัจจัยนะครับ ก็วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเห สุขิตาโหทะทุกขามุจจทะ